ก่อนเบิ่งคลิปอย่าลืมกดติดตามกับซันกระดิ่งด้วยครับเด้อ โอ
จับไว้หมอบี้
นี่คือ
หงส์ขาวครับ
หงส์ขาว ตัวนี้ก็160กว่าแล้วพี่ดิ
ประมาณ162อายุหรอครับ
162อายุเท่าไหร่แล้วครับตัวนี้
3 ขวบกว่าครับ
3 ขวบ
ครับ
อืมอกของข้าว
โอ้คือใหญ่แท้
มันหนาครับ
พ่อตัวไหนก็ตัวนี้
พ่อบอกแสนอุทัยครับ
พ่อแสนอุทัย
ครับผม
โอ้แสนอุทัยกับรวมทั้งสายท้องสุกรวมทั้งสายดาวเข้าไป
แม่นครับ แม่นครับ
แม่สายอะไรไปไหนพี่
แม่เขาว่าอีฝ่ายไหมครับแต่ว่าผมบ่ฮู้ว่าพ่อใดครับแม่เขา
แม่ฝ้ายเนาะ ต้นโตกัน
ผมเมืองไทยครับ
ใช่ไหม
กะก็ยังบ่ทันได้ขึ้นหลายเด้อนั่น
ยังครับยังน้อยอยู่ครับยังน้อย
มึงกะ เบื้องท้ายครับปะเนี่ยว่านบามัน
ครับ
ชมพูอองต้องเลย
ผมมักสไตล์สิครับหนาๆครับหนาเลย
หนาใหญ่
ครับ
ขาใหญ่ขนาดแข้งขาดีเล็บดี
ตาดี
ขนาดเพิ่ง3 ปีนี่
ครับ
ต้องถามพี่หมอเบจากประสบการณ์เนี่ยน่าจะโตขึ้นไหมพี่
โตครับ
โตดูเนาะ
ครับ สายเนื้อแล้ว
สายเนื้อเลย
ไม่ต้องกลัว
มาควายกับสาย แก้วฟ้าครับ
ใครชอบ ใครชอบกระดูกใครชอบเนื้อในตัวนี้แหละ
วงเขาก็สวยครับตัวนี้
ครับ
เขาออกคือพอนะเขาคือแสนใช้
แล้วสีงามเขาแสนไทยครับหนาสีกว้างกว่า
หนาหวานกว้างก็
ครับ แต่บ้านเขากว้างกว่า
ใครที่ต้องการเล่นได้สองสายเนาะทั้งสายแสนอุทัยสายเผือกก็ต้องตัวนี้เนาะ
แม่นครับแม่นครับตัวนี้ไปไขว้แก้วฟ้าครับ
ไปไขว้แก้วฟ้าละกะ
ครับ ร้านเอาเข้าคอกเลยไหม
ไอ้น้ำเชื้อมีหรือยังพี่นี่
มีแล้วครับมีแล้วครับติดต่อรองเก่งเลยครับ
จากบาท หลอดเท่าไหร่นี่
ถ้าไปถึงหมอก็อยู่ที่300ครับ
ไปถึงหมอไปที่300 บาท
ใช่ครับ
ตอนละ300หน้าฟาร์มมันเนาะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใครสนใจก็มาติดต่อที่คอกนะครับ
ครับ
ถ้าแถวอุดรติดต่อที่
ถ้าตัวก็ติดต่อผมเลยนะครับมีน้ำเชื้อแล้วนะครับ
<laughs>
ไปเขาเก็บเลยโอ้สุดยอดผลงานนี่มีวะใกล้มีหรือเปล่า
มีแล้วครับมีแล้วครับอยู่ข้างนอกครับมีแล้ว
ฮะ
ไปชมผล
มีแล้วครับ
เดี๋ยวรอดูผลงานครับ
งานของ หงส์ขาวนะคะ
โอ้หนาไหมอ๋อลุกแค่
ป๊าดนะคะ
ยักษ์ครับยักษ์ช้างเลยแหละ
ค่ะ ไปชมตัวใดต่อค่ะบัดนี้
พาชมตัวเลย
นี่แหละเจี๊ยบปล่อยนี่เลยดาวเนื้อแล้ว ถือว่า
ดาวเหนือครับ
ได้เข้าไปเบิ้งพวกลูกกันพี่
ไปเมืองลูกดาวเหนือกันครับ
ไอ้พันตัวไปอาบน้ำอยู่ก่อน
เสือไหมค่ะจ้าแพะทีมงานจ้องสืบพันธุ์ว่าซั่น
ปอน
<laughs>
อันขั้นไอ้ทางคุณปอนถ้าพูดแล้วเอาบอกคอนโดมาเลยเด้อ บอกคอนโดแล้วมันสิบอกไอ้นั่นความ บอกซุปเปอร์ความ
จะมาประชุมที่วัดบัวครับ อ๋อให้เอาเชื้ออะไรพี่
ควายหลายคักนะคะ
อ๋อ ถึงเวลานะครับ
อันนี้กับผลงานกองฟ้าครับแม่เผือกครับ ผลงานกองฟ้า
ฮะอ๋อให้ลูกเปลือกว่า
แม่นครับ
ตัวเมียแล้วดิ
ผลงานกองฟ้าครับ
แต่ว่ากล้องฟาดแข้งขาดีแล้วพี่เนาะ
นั่นครับ
อันนี้ อายุเท่าไหร่แล้วคะนี่ เด็กน้อย
รวม2 อาทิตย์ครับ
2 อาทิตย์
นี่รวม2 อาทิตย์ครับ
ดาวเหนือไหมนี่ลูกดูดิ
ตัวนี้ลูกบักโซ่ครับโซ่ครับ นี่ครับนี่ครับ
ตัวนี้เรืออะไรพี่นี่
ลูกกองฟ้าครับ
ลูกกล้องฟ้าอีกตัวหนึ่งนะครับ
รอครับ รอ
ดูความอัตลักษณ์จับยกดีพี่นี่
มาดี รอ
กล้องฟ้านะครับ
กองฟ้า
ความลงตัวของ
นี่ครับ
มังกรหยกเนาะ
มังกรยกครับ
มังกรหยก
มังกรยกกับดาวเหนือครับ
กับดาวเหนือ
นี่ครับ ขึ้นแทงไป
เอกลักษณ์นี่มากัน
ไม่ต้องห่วงเลยครับแมนครับดาวเหนือครับ
ดาวเหนือพี่เนาะ โอ้ยอดเลยตัวนี้
สูงยาวเหมือนพ่อครับ
สูงยาว
ไปแล้ว
สูงยาวเหมือนพ่อ
ตัวผู้
แล้วแม่เขาครับแม่อีสาน
วงเขาเต็มที่ แม่พันธุ์นี้กี่ปีแล้วคะ
โอ้ไม่ตก20 กว่าปีแล้วเหรอครับ
อันนี้ลูกอะไรพี่ตัวนี้
ลูกปัง
ลูกปัง8 นิ้วตัวนั้นเนี่ยตัวเขา
ลูกเพื่อนครับน้องบอกสั้นครับ
อ๋อเราจะสั้นลูกปัง
ตัวใดตัวใหญ่ๆเงาๆไก่ๆ
แมนแมน
อันนี้ก็ลูกกองฟ้าครับเกิดจากแม่ธรรมดาครับ เนี่ย
โอ้แข้งขาดี
เกิดจากแม่เขาใบหยก ยายเขานี่ตัวนี้แค่นี้ เราพัฒนาใส่ใบหยกเข้าไปในตัวนี้เราใส่กล้องฟ้าเข้าไปเนี่ยสูงใหญ่เนี่ย
อืม
จะเป็นอย่างนั้น
สูงใหญ่เรียมโตดี
แม่นครับเนี่ยครับนี่กล้องฟ้า
หน้าเขาดีอัตลักษณ์ดีนะกล้องฟ้านะ
แม่นครับแม่นครับแม่น
รถหย่ามานะคะ
อ่ะนั่น
รถอย่ามาเริ่มพักกันวุ่นวายละ
แม่นครับ
อยากกินแหละบัดนี้
โอ้ตายเดี๋ยวนี้
นอกให้ละ
หญ้าเพิ่นเหลืออะไรจนเราได้เอามา
นี่เพชรอุดรครับ
เป็นที่เหยียบนะคะ แม่นแพงกุล่าบ่คะนี่
นี่ของแท้เพชรอุดร
แม่นแพงกุล่าบ่
ใช่ครับใช่ครับ
กูนะ ใช้แพงกุล่าในการเป็นที่เหยียบ <laughs> หญ้าลายค่ะ
นี่เพชรอุดรครับ
เพชรอุดร
เพชรอุดรครับ
ของก้าวเจริญ
ครับ
อันนี้เพิ่งน้ำเขาหรือว่าวิวความอยู่แล้วพี่ตัวนี้
ไง
ลูกขอบนี่โดนแล้วครับเนี่ยครับ
ของเก้า5 เดือน
5 เดือน
เอาแม่ยังที่นี่
แม่น้ำเพชรครับ
แม่น้ำเพชรผู้ใดสนใจก็จองไว้นะครับ
แม่น้ำเพชร
<laughs> มาทันเด้อ
ก่อน
คลอดก่อนเลยจังหวะเนาะ
จองให้ท้องเราไปได้รุ่นนะ
บ่รับจองในท้องนะคะ
พอ คลอดออกมาแล้วเนี่ย
ต้องคลอดก่อนแล้วจังคุย
พี่สมบัติ
นะคะ
เอามือกายดับปากเลยขายจุลราคาดิ
บ่ได้บ่ได้ครับบ่ได้ พิษถือควายตายเห็นครับ
ผิดสูตรเซียนควายเพิ่นว่า
พิษถือควายได้เห็นครับ
จองให้ท้องตาไปดิบอกว่า
บ่ไหวบ่ไหวบ่ไหว
ผิดราคาดิปวดหัวเลย
ย่านลูกค้าบ่ได้ดีครับ ถ้าลูกค้าดีได้ดีเขาก็ดีใจน้ำครับเดี๋ยวที่ผ่านมาเดี๋ยวเขาคือกัน คน
โอ้นี่มาเบิ่งกู
พวกนี้เปิดกูเลยครับ
อันนี้คือกูของพี่สมบัตินะครับกูแม่พัน
กูเลยครับ
เงินล้าน
เปิดกุแม่พันธุ์
ตัวนี้ ก็คือเนื้อหอมครับ
อ๋อแม่เนื้อหอม
เนื้อหอมเป็นแม่ของ กองฟ้าครับ
อันนี้ตัวนี้แม่ก้องฟ้าครับเนี่ย
ผู้ใหญ่ค่ะใหญ่
แม่กองฟ้า
ป้าด
แต่แม่ก็ใหญ่พอแฮง
ตัวหลังตัวกลางน่ะก็คือน้องขวัญใจครับ ขวัญใจตัวนั้น1,090,000ครับ
1,090,000อ๋อที่ว่าลูกก็เจริญป่ะพี่
ลูกเก่าเจริญครับกับเนื้อทองครับเนื้อทองอายุตรงหุ่นครับ เนื้อทองก็คือแม่ของเนื้อหอมนะครับ ขวัญใจก็คือน้องของ
ป้าดมันเลย
เนื้อหอมนะครับ
พอใจท่านต้นขบยังนี่
ยังครับวันที่8สีฮอดนี่ก็คือ11เดือน8สีฮอดนะครับ
อ๋อที่ใหญ่แท้
11 เดือนครับนี่ครับ11เดือน นะครับ
ซุมนี้ขั้นคลอดลูกออกมานี่จะเป็นหลักหลายเลยแม่นบ่คะล็อตนี่
มันบ่เนี่ยครับบางตัวมันออกมาแบบว่ามัน
บ่แน่น
บ่สมบูรณ์ ก็ถือเพื่อนครับหลักหมื่นเพื่อน
มันก็โมเมนต์ว่าแม่
อืม
ให้มันออกมาก่อนครับให้มันออกมาก่อนเนาะ มันออกมาเข้าประเมินราคาอะไรอยู่ครับ
อันนี้กัน ลูกดาวเหนือไว้ตัวนี้
ลูกดาวเนื้อครับลูกดาวเนื้อครับนี่ครับ
นี่คือลูกอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของลูกดาวเหนือครับยาว
แม่นครับยาวครับยาวครับยาวครับ
ยาวใหญ่
นี่ครับสามอ่องครับ เนื้อหอม
โอเค เนื้อหอม
ดูเต่านมครับเต่านมไงนี่ครับหางยาว ตัวกับเป็นดาว
ย่างมาก็สวยค่ะแม่นไผ
เต่านมใหญ่หัวนม หน่อย
ย่างมาลูกไผคะ
อันนี้ ยางมากกับเป็นลูกเก้าครับ
โอ้ย
ลูกเก้าเป็นน้องกองฟ้าครับ เป็นลูกเนื้อหอม
คุณน่ะ
นี่ครับ ตัวนี้เก้าราชาครับตัวนี้เก้าราชา
ซื้อเก่าราชา
แมนครับ
อือฮึ
ตัวนี้สีไปอุดรครับ
มีคนมาเอาแล้ว
ครับแมนครับตกลงกับว่านี่ครับ
เท่าไหร่คะนี่
ผู้ใด
ตัวนี้500,000ครับ
อืม
ตัวนี้500,000ครับ
นะคะ
นะครับนี่คือนี่ครับ
เขาไม่ได้เข้าไปทางในนะคะมันก็เลยอาศัยซูมเอานะคะ
โอ้โห เหมือนจระเข้เล่นน้ำ
ลัดเลาะรอบรั้วนะคะ
เฮ้ย
ชุดนี้สงสัยลูกเก้าเบิดละมั้งชุดนี้
รุ่นนี้ไหม รุ่นนี้จึงพึ่งจิ้งพิ้งเลย
เก้าเกือบเบิดครับ
ตัวน้อยอยู่ดิหันหน้ามา
หมาชนครับขายแล้วครับหมาชน
ที่ว่าเท่าไหร่พี่ล้านตัวนี้ล้านเท่าไหร่ 1,090,000
ล้านเก้าหมื่นเท่าครับ ล้านเก้าหมื่นเท่าครับ
ตัวไหนคะมหาชน
ตัวหันหน้าไปทางที่วันตกคนละครับนั่นแหละครับ
ไหนตัวหันมาเดียวๆนี่
สวยสวยสวย
ไก่บอกหรือว่าควาย
ตัวจะทำน้ำเชื้อได้ดี
ไก่หรือควาย
ควายใหญ่มหาชนตรงนู้น
นั่นครับ
ที่เรามาดูตอนมันเกิดใหม่ๆนะ
ครับแม่นครับ
โคตรควายแต่นั่นคือมหาชน1,090,000 บาท
ตายไปแล้วครับ
ก็คือ ในเขตรั้วนี่คือแม่พันธุ์รุ่นใหญ่
แม่พันใส่ 150ขึ้นครับ150
รุ่นงาม
60
ตัวนี้รวม160ครับนี่59 60ครับ
ป้าด
ถุงทองครับ ถุงทอง
ตัวยางอยู่ริมพุ่นแม่นบ่คะ
แมวมหาชนมาตัวนี้
แม่นครับแม่นครับแม่ฮะมหาชนครับ
ที่ขึ้นไปนะพี่เห็นปะ
แม่นครับนี่ครับมียางอยู่ห่างมหาชนครับ เฮ้ย
ก็คือปล่อยบริเวณแถวนี้แม่นบ่คะ
นี่ครับก็เลี้ยงง่ายๆนี่ครับบ่เห็นยังไงดีครับ
อืม
ผมกับเลี้ยงง่าย
นู่นขึ้นแล้วครับมหาชนตัวละ 1,090,000 บาท
นี่ครับมหาชนครับ1,090,000ครับ
บัดนี้อันน่ะซุมนี้สิบ่ปล่อยไปปนซุมนั้นแม่นบ่คะก็แยกกันชัดเจน
พอดีมันหลายตัวไปร่วมกันบ่ได้ครับ
จ้ะอา
ตัวคุณกับงามครับน้องนางฟ้าครับ ลูกของกองฟ้าครับคุณครับตัวนั้นงามครับตัวคุณครับอยู่ไทยตัวคุณครับ
ที่ไทยตัวแม่มันถูกป่ะพี่
แม่นครับตัวนั้นงาม
น้องนางฟ้าอันวะ
เนี่ย
น้องนางฟ้าครับตัวนั้นงามลูกกองฟ้าครับตัวนั้นงาม
ลูกกองฟ้า
งามสุโตค่ะ
ครับ
กะมาลองติดต่อเบิ่งนะคะ
ครับ
ที่ฟาร์ม
อยู่นี่มีเจ้าของเกือบทุกตัวครับเหลือน้องนางฟ้าตัวคุณกับสิไปน้องบัวลำพูครับตัวนั้น
อืม ไปแฮงปานใดคะพี่
ตัวนั้นบ่แพงครับ300,000เท่านั้นครับตัวส้นไอ้ไม้อยู่ครับ
อ๋อ ค่ะ
มันเป็นหลานท่องสุกแม่ใบเตยนี่คือลูกท่องสุกครับ
ๆค่ะ
ลูกตัวสุดท้ายของฟาร์มเลยครับลูกท่องสุกนี่ครับตัวสุดท้ายของฟาร์มใบเตยใบเตยก็คือแม่จันฉายอยู่ฟาร์มของเฮียเต็กอยู่
อืม อืม
ตะการพืชผลนะครับ
อ๋อ
ตัวที่ว่าเพิ่นสิขาย3 ล้านกว่า4 ล้านนะครับนั่นแหละครับตัวนั้น
อืม
ตัวนี้ไปใช้พุ่มเหรอครับนี่
ตัวไหนพี่
ตัวหันไทยนี่ครับ
ตัวนี้
น้องใบบัวครับน้องใบบัว
ตัวน้อย
น้องใบบัว
จองมาแล้วครับจองมาแล้วครับ
ไปแฮงปานใดคะตัวนี้
ตัวนี้50ครับ
50
แสน
แม่นครับเพิ่นจองมาด้วยโดนแล้วครับ
อืม ค่ะ
3 เดือนที่แล้วครับ
โอ้โหดูมหาชนที่หลวง
แม่นครับนี่แหละครับนั่นแหละมหาชนครับมหาชนมหาชน
ควายหรือไส้กรอกเนี่ย ควายหรือไส้กรอกมันเหมือนไส้กรอกเลย
ก็ยังมันกลมกลึงบ่
ครับ ตัวนี้ก็ไปเชียงใหม่ครับนี่
หือ ตัวใดคะตัวนอนกิ้งๆ
บักเก่านครครับในครับบักเก่านครไปเชียงใหม่ครับ
ไปแฮงปานใดคะตัวบักเก้าละคร
ตัวนี้ 55ครับ
55 อ๋อ
ตัวลูกดาวเหนือเนาะ มาตัวนี้
สุดยอดเลยค่ะสุดยอดพันธุกรรม
ครับ
นะคะ
นี่ครับขวัญใจครับ
ส่ง
สูงเงา
พันธุกรรมของมัน
คุณหมออยากจะทราบว่าในการให้ราคาเนี่ยค่ะ
ครับ
มันไอ้หลักล้านกับหลักแสนเนี่ยมันยังไงคะ
ครับ จริงๆแล้วมันก็มีหลายๆอย่างประกอบกันนะ
ค่ะ
ก็คือแรกๆเลยเนี่ยอันดับแรกเลยเราก็ตอนที่เขาซื้อตัวตอนที่ยังเด็กๆอยู่เนี่ย เขาก็จะดูพูดง่ายเขาดูเรา
ค่ะ
ก็คือดูพ่อดูแม่
ค่ะ
เนี่ยอย่างแม่ตัวเนี้ยเนี่ยเนื้อหอมเนี่ย
ค่ะ
เนื้อหอมเนี่ยเป็นลูกดาวเหนือกับไอ้เนื้อทอง
ค่ะ
เนื้อทองเนี่ยเป็นลูกไอ้เสานะของแม่เขานะตรงนู้นนะก็คือตอนนั้นนี่เรียกว่าเป็นควายที่เคยผ่าน
ค่ะ
การประกวดแล้วก็ได้แชมป์ ตรงนี้ก็เคยได้หลายแชมป์ นะครับพวกนี้ก็คือว่าเหล่าแม่เนี่ยถือว่าเป็นเหล่าดีอยู่แล้ว
ค่ะ
ทีนี้ก็มาผสมกับก้าวเจริญครับ
ค่ะ
ผสมกับก้าวเจริญก็คือ ทีนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ชื่อ ไอ้ แม่มหาชนชื่ออะไรผมลืม
ถุงทองครับ
ถุงทองถุงทองนั้นเป็นลูกดาวเหนือ
ใช่ครับ
เป็นควายที่เกิดอยู่ที่
หนองบัวลำพูครับ
หนองบัวลำพู
อืม
นะครับก็พูดง่ายว่าเขาก็มีเหล่ากออยู่แล้วแล้วก็มาผสมกับก้าวเจริญ ถุงทองเนี่ยเคยเป็นควายที่
จะเดือนที่เดือนก็เรา
ได้แชมป์หลายแชมป์แล้วก็ได้แกรนด์แชมเปี้ยนด้วย
ปีนึงก็พอดี
แล้วก็มาผสมกับก้าวเจริญ ก็เลยออกมาเป็นมหาชนเนี่ยครับ
ค่ะอ๋อก็คือ
ก็เขาก็จะสวยสมบูรณ์มาตั้งแต่เล็กเลย
ค่ะ
คือออกมาเนี่ย
หอม
พูดง่ายอาทิตย์แรกเนี่ยเราก็รู้เลยว่ามันมีความใหญ่โตแข้งขาใหญ่หน้าตาสวยงามก็คือรู้เลย
เนี่ยครับกล้วยบักเก่าจบเลยครับสามพันเนี่ย
แล้วก็พูดง่ายว่า เป็นตระกูลของพ่อแกนแชมป์แม่แกนแชมป์
ค่ะ
แล้วก็ส่วนอีกตัวหนึ่งนะอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวเมียนะครับ
นี่ท่านลูกเก่า ไปเชียงใหม่ดิ
ตัวนั้นก็จะเป็นลูกของไอ้เนื้อทอง ตัวนี้ก็สวยเหมือนกันเพราะว่าแม่ก็เป็นแชมป์พ่อก็เป็นแชมป์เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็คือแชมป์เนี่ยไม่ได้ว่าแบบแชมป์ธรรมดาคือเป็นแชมป์ที่ว่าอยู่ระดับ
แกรนด์แชมป์
แกรนด์แชมป์เป็นเบอร์ต้นๆของประเทศไทย
อืม
แล้วนี้พอได้ลูกออกมาก็ลูกก็จะสวยแบบนี้ครับ
ค่ะ
ก็เลยสองตัวนี้ก็เลยจะได้ราคาแพง
อืม
สองตัวนี้เกิดมาได้อาทิตย์เดียว
มัน
ตกลงซื้อขายกันในราคา
สูงเงี้ยไปเลยคันพ่อเขาไปเปรียบเทียบกันสูงกว่านี้
สองตัวนะครับ 2,190,000
อืม
2,180,000
ค่ะ
ครับตัวละ 1,090,000
อืม นั่นก็คือมันต้องนอกจากจะเป็นลูกที่ทำผลงานมาแล้วทั้งพ่อทั้งแม่ตัวมันเองก็ต้องสวยงามด้วยอ๋อ
ครับ ใช่ จะต้องสวยด้วยถูกต้องครับถูกต้องครับใช่
ถ้าตัวมันไม่สวยงามราคาก็อาจจะไม่ถึงล้านก็ได้อ๋อมันต้องมาดูกันอีกครั้งหนึ่งด้วย
ก็ไม่ได้ราคาไม่ถึงครับใช่ครับใช่ครับใช่ครับ นี่ก็คือเลือดแกนแชมป์ทั้งพ่อทั้งแม่แล้วลูกก็สวยด้วย
อืม สุดยอดค่ะสำหรับข้อมูลนะคะ
ครับ ครับ